ตรวจหวยลาวงวดนี้ล่าสุด งวดวันจันทร์ที่ 18 พฤษภาคม 2563 เรามาดูกันนะครับว่าหวยลาวงวดนี้ออกเลขไหนกันบ้าง ติดตามกันได้เลยครับ หวยลาวงวดประจำวันจันทร์ที่ 18 พฤษภาคม 2563 เลข 5 ตัวคือเลข 44073 ฟังอีกครั้งนะครับ 44073 เลข 4 ตัวคือเลข 4073 ฟังอีกครั้งนะครับ 4073 เลข 3 ตัวคือเลข 073 ฟังอีกครั้งนะครับ 073 เลข 2 ตัวคือเลข 73 ฟังอีกครั้งนะครับ 73 เลข 1 ตัวคือเลข 3 ฟังอีกครั้งนะครับ 3 เรามาทวนหวยลาวงวดวันจันทร์ที่ 18 พฤษภาคม 2563 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลข 5 ตัวคือเลข 44073 เลข 4 ตัวคือเลข 4073 เลข 3 ตัวคือเลข 073 เลข 2 ตัวคือเลข 73 เลข 1 ตัวคือเลข 3 ทั้งหมดนี้ก็เป็นการตรวจหวยลาวงวดนี้สำหรับหวยลาวงวดถัดๆไป เราก็จะติดตามแล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe ที่ช่องของเราได้นะครับ ถ้าหากว่าถูกใจคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่กันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ